ไอ้ผีจอน เดี๋ยวถอดให้เฮ้ย ถอดให้ไงบอกว่าเอ้ยหนีดิ ปึ๊บ ลิ้นยาวจังเลยนะครับ จะเลียปากผมแล้วกัน เอ๊ะหวานหวานนะครับเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตบมือตบหน้าคุณจะจริง ตัวก็เรืองแสง เอ้ย come on ฉลาดจริงเดี๋ยวตบหน้าเลย อ๋อคิดผมไม่มีสมองเลย เรียบร้อยเรียบร้อยไอ้นี่มันเหลี่ยมครับมันเหลี่ยมครับไอ้นี่มันเหลี่ยม จะเลียตีนผมได้ไง อือ ตาย นี่เดี๋ยวเขาเรียกว่า มีภารกิจ mission complete ครับ เย่ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งแล้วเหรอ มันเยอะเกิน limit ป่ะบอเนี่ย สวัสดีผมแล้วก็มาเหรอไม่เอาอะ น่ากลัว สวัสดีผม เฮ้ยผู้ช่วยผมกลัวนะเนี่ย ไปนอนดีกว่า ตอนคืนมันน่ากลัวนะครับ นอนก็ นอนหน่อย
ก็ยังร่ำ
เอ้ยผมนี่มันยมทูตจริงๆวะเนี่ยถือเคียวมาแต่ตัวขาว <laughs> เนี่ยพูดดูความยุติธรรมจะชัดเลย ว่า เออ เออ เออสึก เออ creeper อืม เอ้ย เฮ้ย เรากำลังสู้กับมากับโอ้ย ไปหาคนที่สวัสดีผมตั้งแต่เมื่อคืนละ เหมือนผีอะดูดิทุกคนดูดิมันเหมือนผีจะสแกร์จะหน้าประตูใครเดินเข้ามาเดินผ่านนะ ดูดิ คนตอนนั้นเขาแบบ ผู้ช่วยเอาโอ้นี่ไงคุณ
คุณผี
มีผีข้างใน ไปรอมันดิ ออกไป ไปเปิดประตูแล้วรอมันมาแล้วก็หนีด้วย มาสวัสดีปิดประตูปิดตีรออะไรอ่ะปิดเฮ้ยปิด ปิด เฮ้ยปิดปิดปิดนี่ก็ได้วะ แล้วบอกว่า แล้ว ไอ้นี่อีกแล้ว แล้วกรอผมมาเดี๋ยวก็จำนวนเพิ่มแล้วก็ปัญหาอีกนะ แม่ผมต้องเคลียร์ไปกี่ตัวนะแม่ปัญหาที่คุณสร้างมาจะฆ่าผมไหม เฮ้ย เดี๋ยวตบเลยจะตาย มันโดนไหมเคียวอ่ะ อุตส่าห์จะให้เนี่ยไม่ให้แล้ว ปัญหาเยอะ อะไรจะมาขอเคียวเหรอ กินเลือดแป๊บ แม่ว่าผมมีหัวใจอ่ะ คุณนะไม่มีหัวใจหรอกนะ เพราะผมมีหัวใจ ฮ่าฮ่าไปละ เฮ้ยหมายูนิคอร์นเปล่าเฮ้ยผมเจอหมายูนิคอร์นผู้ช่วย อะไรวะน่ะอยู่นิ่งๆทำไม ตบเลยผมก็บ้านเหรอเนี่ย ดูนะตัวมันมนุษย์อะมนุษย์อะ โอ้โหใจคุณอะนะเป็นเหลวมากเลยวะ <laughs> นี่คุณผมเจอมนุษย์มนุษย์ม้ายูนิคอร์น ดูเด็กกันสิเด็กเขาชอบยูนิคอร์นอ่ะไปหายูนิคอร์นกันดีกว่า เฮ้ยยูนิคอร์นผมเคหลังหน่อย เฮ้ยเคหลังหน่อยครับอุดับโคเทอะดับซู เอาไปตบเอาละระวัง สองคนนี่ จะแพ้ปัญหาอีกแล้วนะไหม กลับมาเลย ขอบคุณจริงๆ ความพยายามเข้าข้างสูง ให้ถามมัน ตีผมดิเจ็บนะ ไปไปไม่อยู่อะไรตรงนี้เนี่ย ไป จะตายเนี่ยโดนผู้ช่วยตบหัวเป็นหลายครั้งละ ตบหัวซะแรงด้วยนะไม่ได้ตบเบาๆ เราก็โดนตบหัวโอ้ มายูนิคอร์นวะไม่ใช่ อยากเจออะดันจงดันเจียนเนี่ยมีเปล่า มีดันจงเปล่าดันเจียน โอ้ยแหลกวัด จะได้เรื่องหนึ่งหลอด มีปัญหานี่อีกแล้วล่ะอ่ะจะฆ่าปัญหาอีกแล้ว ผมไม่ไหวอ่ะคนผมรู้สึกแบบ คิดว่านี่มันเกิดบ้าอะไรอยู่วะเนี่ย ผู้ช่วยนี่มันเปลี่ยนเป็นอะไรกันเมื่อเขาถึงฆ่าผมล่ะก็ความคิดผมแล้วนะ ดูว่าเขา จะเป็นศัตรู ไม่แน่นะเขาอาจจะเป็นศัตรูเราก็ได้ แต่งั้นเถอะนะเขาก็ยังเป็นสหายร่วมมิตรกับผม ผมจะไม่มีวันฆ่าเขาแน่นอน เอ้ย แต่ผีก็เยอะจริงนะคุณไปทำอะไรมาเนี่ยผีโคตรเยอะเลยผีสิงนั่นเหรอ ผีสิงหรือเปล่าช่วยเดี๋ยวไล่ผีไหมเอาผีอ่ะ เอาผีออกจากตัวคุณอ่ะ ปัญหาจริงๆ
เข้าไปแล้ว
นั่นผีวะเนี่ยรู้ไหมอยู่ไหน ไม่ใช่ตัวเอง
เพื่อนเข้าไปแล้ว เอ็ด ข้างบน ไม่ใช่
ไม่มีอะไรนะโอเค ไปขึ้นบ้านดีกว่า
โง่
ไม่มีอะไรโอเครู้สึกเหมือนจะโดนว่าครับรู้สึกเหมือน เมื่อเราโดนว่า ไม่มีอะไร ไปละโอเค ไปละ ไปหลายรอบเลย ไปให้หมดไปให้สุดครับไปให้เยอะเยอะ ไปให้ เต็มร้อย ไปนอนดีกว่าจะตาย มีประตูอัดหน้าด้วยไม่โดนจะมีใคร เอาเหล็กด้วยอีขโมยมาไอ้
แย่
จริงก็เปิดมาดิ ฮะ เออเปิดมาดิ เฮ้ย
นี่
เออ ปิดรัวๆเลย
เดี๋ยว
เอ้ยอีกแล้วมันไปอีกแล้วผีหลอกวิญญาณหลอนแน่นอนเฮ้ยกล่องมีกล่องด้วยเพิ่งรู้ ปิดเอาไว้ ปิดเอาไว้ เฮ้ยน่ากลัว คุณจะเป็นผีเหรอคนผีสิง โอ้โหเดี๋ยวนะดูปิดอัดลานเฮ้ยเพทันมาได้ไงไททัน60 เมตร ไททัน60 เมตรจัดการมันที เฮ้ย เอาเราอะไรไว้ละ ไว้ละ ไว้ละไม่สนลูกใคร ไปแล้ว จริงก็มาใครไม่มาเป็นอมองอัส
หนึ่งเป็นเปล่า
ผู้ช่วยที่ด้วยผู้ช่วยเราผีสิง ให้ท่านจัดการมันที
ตาย
เออเออเออ เออโอ้ยโอ้ย ไททันไทฮูสเบส เรื่องเพลงซาซาเคยูนะครับ เฮ้ยเป็นหมูมาได้ไง อือ ซาซาเคยู บูบรูสีพี่นุ่มสำหรับซาเคยูอารูอุบอุ โอ้โห เล่นอะไรเนี่ยเออบ้านผมก็สวยเหมือนกันนะผมตื่นมาเราผมจำ เอาล่ะผมจบคลิปไปนี้ก็ จบกันก็ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามล่ะ เอ้ยมีดาบบนผมเหรอ ตายไปซะอือ เอาล่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไปกันครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเฮ้ยนี่ตีผมอีกแล้วตบเลยว้าผีเราเป็นยาหลอน ผี